นิยายเสียงเรื่อง เส้นทางสายฟ้า เรื่องย่อ ในโลกแห่งความเร็วที่เดิมพันด้วยชื่อเสียงและชีวิต หฤทัยทองมณี นักแข่งสาวผู้กล้าหาญต้องกลับเข้าสู่สนามแข่งเพื่อทวงความยุติธรรมให้พ่อ ผู้จากไปอย่างมีเงื่อนงำ ภายใต้หมวกกันน็อกคือหัวใจที่เต็มไปด้วยไฟแค้น และเบื้องหน้าคือเส้นชัยที่ไม่ได้มีแค่ถ้วยรางวัล แต่ยังมี ความจริง ที่ถูกซ่อนมานานนับสิบปี เมื่อเธอเผชิญหน้ากับวุฒิชัยปรีชากุล คู่แข่งผู้เก่งกาจและเป็นลูกชายของชายที่เธอสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรม สนามแข่งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การไล่ล่าความเร็ว แต่เป็นศึกของหัวใจศึกแห่งศรัทธาและศึกของความกล้าในการเผชิญอดีต เส้นทางสายฟ้า นิยายดราม่าเข้มข้นผสมความลึกลับความรักและจิตวิญญาณของนักสู้ เพราะบางครั้งเส้นชัยที่แท้จริงคือการให้อภัยและก้าวต่อไป
ตอนที่หนึ่ง สายเลือดนักซิ่ง เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้องทั่วสนามแข่งทาราเซอร์กิตในบ่ายของวันหนึ่ง แสงแดดสะท้อนเงาวาววับของรถแข่งคันหนึ่ง ที่โดดเด่นที่สุดในสนาม สีแดงเข้มของมัน เหมือนเปลวไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า น้ำผึ้งหรือหฤทัยทองมณี สาวงามเจ้าของรถคันนั้น นั่งอยู่หลังพวงมาลัย สีหน้าเรียบนิ่งแต่เห็นถึงความมุ่งมั่น สวมหมวกกันน็อกที่มีสัญลักษณ์รูปสายฟ้าฟาดกลาง มันเป็นตราประจำตัวของเธอ นักแข่งหญิงหนึ่งเดียวของทีมโยรินเรซซิ่ง เธอไม่ได้เป็นเพียงนักแข่งรถเท่านั้น แต่ยังเป็นลูกสาวของพงศกรทองมณี ตำนานนักแข่งผู้ล่วงลับ ซึ่งเสียชีวิตระหว่างการแข่งขันเมื่อสิบปีก่อน น้ำผึ้งโตมากับเสียงเครื่องยนต์ และกลิ่นน้ำมันเครื่อง ความฝันของพ่อคือแชมป์ประเทศไทยที่ไม่เคยสัมผัส และนั่นคือสิ่งที่เธอตั้งใจจะคว้ามาให้ได้ วันนี้เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกสำหรับศึกกรังปรีเมืองไทย งานแข่งรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ และเป็นเวทีที่พ่อของเธอเคยพลาดชัยไปอย่างน่าเศร้า แต่ปีนี้มีคู่แข่งคนสำคัญ วุฒิชัยปรีชากุล นักแข่งหนุ่มฝีมือดีจากทีม For You Speed วุฒิชัยคือแชมป์คนล่าสุด มีชื่อเสียงเรื่องความเย็นชาและขับรถแม่นยำ ราวกับหุ่นยนต์ และเขาก็ไม่เคยแพ้ใคร ยกเว้นครั้งเดียว เมื่อสองเดือนก่อน กับน้ำผึ้ง ตอนที่สอง ศัตรูหรือหัวใจ น้ำผึ้งจะลงแข่งจริงๆใช่ไหม เสียงของบีมเพื่อนสาวคนสนิทและช่างซ่อมรถประจำทีมดังขึ้นข้างหลังเธอขณะตรวจสภาพรถ ลงสิบีม นี่คือสนามของพ่อฉัน น้ำผึ้งพูดเบาๆ บีมพยักหน้า เธอรู้ว่าน้ำผึ้งไม่ได้แค่อยากชนะเท่านั้น แต่เธอกำลังตามหาคำตอบว่าพ่อของเธอตายเพราะอุบัติเหตุจริง หรือมีใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เพราะเทปการแข่งเมื่อสิบปีก่อน ที่เธอเพิ่งหามาได้เมื่อเดือนที่แล้ว แสดงให้เห็นบางสิ่งผิดปกติ ในช่วงก่อนที่รถของพ่อเธอจะพุ่งชนขอบสนาม และคนที่อยู่ใกล้รถพ่อเธอมากที่สุดในตอนนั้น คือ ประการปรีชากุล เจ้าของทีม For You Speed และเป็นพ่อของวุฒิชัย ตอนที่ สาม เบื้องหลังเส้นชัย ในการแข่งรอบคัดเลือก น้ำผึ้งทำเวลาได้เร็วที่สุด รองลงมาคือวุฒิชัย ทั้งสนามต่างพูดถึงการปะทะกันอีกครั้ง ของสองดาวเด่นจากสองทีมคู่แข่ง คืนก่อนการแข่งขันรอบชิง น้ำผึ้งได้รับข้อความลึกลับ เป็นภาพที่ชัดเจนกว่าครั้งก่อน แสดงให้เห็นว่าใครบางคนได้ทำการปรับระบบเบรกของรถพ่อเธออย่างแนบเนียน และเขาผู้นั้นคือหัวหน้าช่างของทีม For You Speed ในอดีต ซึ่งตอนนี้หายตัวไปอย่างลึกลับ เธอเริ่มตั้งคำถามกับวุฒิชัย ทว่าเขากลับดูตกใจเมื่อเห็นภาพนั้น ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย พ่อผมไม่เคยพูดอะไร วุฒิชัยกล่าว ในแววตาเขาเห็นถึงความจริงใจ ใส่ซื่อ น้ำผึ้งสับสนและมึนงง เขาเป็นศัตรูหรือผู้บริสุทธิ์ ตอนที่สี่ แรงแค้นกับแรงรัก เช้าวันแข่งขันรอบชิง ทุกคนในทีมโยรินเรซซิ่งต่างตื่นตัว น้ำผึ้งสงบนิ่ง แต่ลึกๆในใจเธอนั้นปั่นป่วนยิ่งนัก วุฒิชัยเข้ามาหาเธอที่รถ ฉันอยากให้เธอชนะ เพราะเธอมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ถ้วยรางวัล เขากล่าวก่อนออกตัว เสียงสัญญาณเริ่มการแข่งขันดังขึ้น รถทุกคันทะยานพุ่งออกจากจุดสตาร์ท เสียงเครื่องยนต์คำรามดังลั่นสนั่น ทว่าในรอบสุดท้าย น้ำผึ้งกับวุฒิชัยไล่บี้กันแบบลมหายใจรดต้นคอ จนถึงโค้งสุดท้าย วุฒิชัยส่งสัญญาณทางมือเหมือนบอกให้เธอไปก่อน เธอลังเล แต่แค่เสี้ยววินาที น้ำผึ้งตัดสินใจเหยียบคันเร่งแซงขึ้นไป และเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง สนามแตก เธอได้เป็นแชมป์ เป็นนักแข่งหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์กรังปรีเมืองไทย ที่ยืนบนโพเดียมแชมป์ ตอนที่ ห้า ความจริงเบื้องหลังความเร็ว หลังจากพิธีมอบรางวัล น้ำผึ้งถูกเรียกพบโดยนายตำรวจชาญวิทย์ เขาเปิดแฟ้มคดีเก่าให้เธอดูพลางพูดว่า เราได้จับหัวหน้าช่างคนเก่าได้แล้ว และเขาสารภาพว่าได้รับคำสั่งจากปราการจริง แต่เขาก็ถูกปิดปากก่อนจะได้ให้การในศาล ข่าวแพร่ออกไป ปราการถูกตั้งข้อหาหนัก ทีม For You Speed ถูกระงับชั่วคราว วุฒิชัยยื่นมือให้เธอแล้วพูดว่า ขอบคุณนะที่ไม่เอาชื่อฉันไปปนกับความผิดของพ่อ น้ำผึ้งจับมือเขาแน่น คุณต่างหากที่ทำให้ฉันเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ความแค้น แต่ยังมีความรักความเข้าใจ น้ำผึ้งพูดพลางยิ้มพลาง พวกเขาหัวเราะ ท่ามกลางเสียงปรบมือ และเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆดัง จบบริบูรณ์
คำสอนนิยายเรื่องนี้ หนึ่ง ความจริงแม้เจ็บปวด ก็คืออิสรภาพ การกล้าเผชิญหน้ากับความจริง แม้ว่าจะสะเทือนใจเพียงใด คือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยเราออกจากอดีต และช่วยให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง สอง ความแค้นไม่อาจขับเคลื่อนชีวิตได้ตลอดไป น้ำผึ้งเริ่มต้นด้วยไฟแค้น แต่ปลายทางของเธอไม่ใช่การแก้แค้น หากคือการเข้าใจ และให้อภัย ซึ่งเปลี่ยนเธอจากผู้ตามหาอดีต เป็นผู้สร้างอนาคต สาม เราไม่ได้แข่งเพื่อเอาชนะใคร แต่อยากเอาชนะตัวเอง ในสนามแข่งจริง หรือสนามชีวิต สิ่งที่เราต้องเอาชนะที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือความกลัวความลังเล และอดีตที่ยังรั้งเราไว้ สี่ มิตรภาพและความรัก เติบโตได้แม้ในความต่าง แม้น้ำผึ้งและวุฒิชัย จะเติบโตมาจากครอบครัวที่มีอดีตอันขมขื่น แต่ความกล้าในการเปิดใจทำให้ทั้งสองก้าวข้ามความแค้น และสร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริงขึ้นมาได้